รบอเนกประสงค์
Looks clear on my side.
ผลิตโดยบริษัท Saab ของประเทศสวีเดน มีจุดเด่นด้านเทคโนโลยีขั้นสูง ความคล่องตัว ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่ำ และสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายแบบ ดังนี้ ความสามารถเด่นของ Gripen 1. ทำหน้าที่เป็นเครื่องบินขับไล่ โจมตีภาคพื้นดิน และลาดตระเวนได้ในลำเดียว 2. ความคล่องตัวสูง เหมาะสำหรับการต่อสู้อากาศแบบ Dogfight 3. ระบบเรดาร์และอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย 4. รองรับอาวุธหลากหลาย ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น ระเบิดนำวิถี 5. บำรุงรักษาง่าย ใช้งานคุ้มค่า ออกแบบให้มีค่าใช้จ่ายในการดูแลต่ำ ต้องการพื้นที่รันเวย์น้อย และสามารถจอดบำรุงรักษานอกสนามบินได้ ใช้งานในพื้นที่ป่า ทางหลวง หรือสนามบินชั่วคราวได้สะดวก